สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาส่งรถเข็นโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้เป็นรถเข็นโซล่าเซลล์2แผงนะครับ วันนี้เรามาส่งที่จังหวัดสารคามนะครับอำเภอเมืองนะครับ วันนี้เรามาส่ง พ่อผอนะครับ แก สั่งมาสูบน้ำให้นาข้าวนาปรังนะครับ ตัวนี้โอ้ข้าวแกสวยมากเลยครับ ตอนนี้เรากำลังเอารถเข็นลงนะครับ ตอนนี้เรากำลังเทียบท่ารถเข็นลง ตรงนั้นนะครับ คือที่น้ำที่แกจะสูบขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรถเข็นลงก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมา ถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับครับผมขออนุญาตรถเข็นลงแป๊บนึง
ออกด้วยก็ได้
สวัสดีครับ ต่อคลิปนะพี่เนาะเมื่อกี้เราเอารถมาติดตั้งแล้วตอนนี้เราติดตั้งครับใส่ดวงอาทิตย์พอดีเลย รถเข็นเราก็ ตัวเดิมไปครับรถเข็นโซลาร์เซลล์ตัวนี้เป็นโมเดล2แผงนะครับ ตัวนี้เป็นแผง515วัตต์นะครับ ใช้กับตัวไดโว กับ4นิ้วครับตัวนี้ไดโวฮะ4นิ้วของ CTL นะครับ ตัวนี้คือตัวรถเข็นนะครับวันในช่าง อันนี้ครับตัวนี้ครับตัวนี้เปิดนะครับ แบบพับได้นะครับ ตัวนี้ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ตัวนี้ก็พ่อผอครับขอบคุณพ่อผอมาก พ่อผอสารคามเราเนาะครับ
ครับครับ
ครับผมแกสนับสนุนลูกครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นชุดบอร์ดนะครับ ที่เราแยกออกมานะครับ ตัวนี้ชุดบอร์ดเนาะ เรายังไม่ได้จำไฟให้เนาะตัวนี้ชุดบอร์ดก็จะเป็นบอร์ดที่เราแยกออกมาจากตัวปั๊มนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับ ใช้งานไปนานๆมันจะไม่ร้อนหรือว่าทำให้ตัวเครื่องเสียเร็วขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็มีเบรกเกอร์ 63 แอมป์นะครับเบรกเกอร์ DC เนาะเป็นไฟกระแสตรง DC เรา รถเข็นก็เป็นเหล็กกัมมันไนท์อย่างดีนะครับ ก็มีโช้คให้นะครับสองฝั่งซ้ายขวาเนาะพับได้นะครับเนาะ พับได้ ตัวนี้เราก็ติดตั้งใส่ดวงอาทิตย์พอดีเลยครับ แสงแดดได้ ทีนี้เรามาดูตัวปั๊มเนาะ ตัวปั๊มนะครับ ตัวนี้ตัวปั๊มก็จะเป็นปั๊มของเจ้านี้เลยครับ ของ CTL ครับตัวนี้ CTL เนาะสเปคปั๊มก็จะเป็น 900 วัตต์นะครับเนาะ โวลต์ก็ประมาณ 48 ถึง 100 โวลต์เนาะทำงานประมาณนี้ ดูดน้ำก็ 7 เมตรนะครับเนาะประมาณแต่ที่จริงดูดได้เยอะกว่า 7 เมตรแน่นอนครับ ตอนนี้ก็น้ำก็อยู่ประมาณ 55 55คู55กำลัง3ก็ประมาณ 55,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับเนาะ ตัวนี้ก็ outlet ก็อยู่ที่ประมาณ 4 นิ้วครับ ตัวนี้แต่ว่าต่อสาย 5 นิ้วเนาะพอดีลูกค้าแกมีสาย 5 นิ้ว แล้วก็ การทำงานก็อยู่ที่สเปคก็ตามนี้เลยครับ ก็ current ก็ 15 แอมป์เนาะ ตอนนี้เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะลองน้ำนะครับเนาะ ตอนนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำออกกันนะครับเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปแป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมขอเอาตัวปั๊มลงน้ำก่อน ครับผม ครับแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ ตอนนี้เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รถเข็นตัวนี้สเปค2แผงนะครับ เป็นสเปค2แผงไดโว4นิ้วนะครับ ไดโวก็ขนาด970 วัตต์นะครับ ขนาด 4 นิ้วเนาะ outlet 4 นิ้วนะครับแล้วก็หย่อนใส่จลอนแล้วเนาะ ตอนนี้นะครับพอดีลองให้ลูกค้าแล้วมันเป็นสายมันผุสายมันเก่าเนาะ เป็นสาย 5 นิ้ว ลูกค้าแกก็เลยไปซื้อใหม่เนาะ ผมก็เลยรอติดตั้งให้แกอยู่ ลูกค้าแกขอซื้อสายใหม่คือเป้าหมายของเราคือ ให้น้ำออกครับ เราถึงจะจากลูกค้าไปเนาะให้น้ำออก ลูกค้าเขาขอความมั่นใจแล้วก็ไม่เป็นไรครับ ให้ความมั่นใจกับลูกค้า ตอนนี้ตัวรถเข็นเราก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มันจะ น่าจะดูดแม่น้ำก็บอกว่าเป็นอ่างเก็บน้ำเนาะ ใหญ่ครับ ตัวนี้ก็ประมาณขึ้นก็ประมาณ ความลาดชันเนี่ย ผมยกให้อยู่ประมาณ4 เมตรปะ4 เมตรนะครับ ประมาณ4 เมตรได้อยู่ ตัวนี้ก็แต่ว่าสูดขึ้นนี่ประมาณ10กว่าเมตรอยู่แต่ว่าความลาดชันตีประมาณ4 เมตรนะ ทีนี้เรามาทีนี้ตัวรถเข็นเป็นโมเดล สองแผงพี่โมเดลสองแผงแบบพับได้เนาะพับข้างนะครับ เป็น4 นิ้วตัวไดโว4 นิ้วเดี๋ยวนี้เรามาดูตัวรถเข็นนะตัวนี้ผมก็รู้สึกว่ามันจะชันอยู่เนาะผมก็เลยมัดเชือกแล้วก็เอาไม้รองข้างหน้าให้คือ ระบบการตั้งใช้งานเนาะพอดีกลัวเกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุเนาะ ทีนี้ก็ดูนะครับ ทีนี้เราก็ ตัวนี้ก็ แบบพับได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบพับได้นะโซลาร์เซลล์สองแผงครับ ตัวนี้เป็นสองแผง โมโนครับสองด้านด้วยครับทั้งสองแผงสองด้านเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถเข็นก็เข้าสายเข้าท่อเข้าอะไรให้เดินสายเก็บสายให้แบบดีนะครับ ตัวนี้ก็มาส่งกับนายช่างของเราครับช่างแซกช่างแซกครับรบกวน ยกให้ลูกค้าดูหน่อยครับผมยกให้พี่ๆน้องๆเราดูหน่อย ตัวนี้ครับแบบพับได้ตัวนี้คือเราเงยแล้วนะครับ สองข้างมากับน้องชายครับ ช่างแซกช่างแซกมา ตัวนี้นะครับแล้วตัวนี้เราก็ตั้งให้ได้รับแสงมากที่สุดเลยนะครับ ที่เรา เงยหน้าตัวนี้ด้านบนเนาะ ตัวนี้คือด้านบนนะครับ ด้านบนครับ พื้นที่ก็โอ้เหมาะมากเลยครับ ตรงนี้เหมาะครับ ตรงนี้เหมาะคือแบบรับแสงอาทิตย์ได้เต็มที่ครับรับแสงอาทิตย์ได้เต็มที่ เราไปดูชุดตัวเบรกเกอร์กับตัวบอร์ดกันดีกว่าเนาะตัวนี้ก็ เป็นแบบแยกบอร์ดเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวค่อยเก็บสายเนาะพอดีมันหลุดเดี๋ยวค่อยเก็บ ตัวนี้ก็แบบแยกเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ ชุดเบรกเกอร์ของเราก็เป็นเบรกเกอร์ตัวนี้เป็น 63 แอมป์เนาะ 63 แอมป์เป็นเบรกเกอร์ DC เนาะ DC กระแสตรงเรา แล้วก็แยกบอร์ดตัวนี้เป็นชุดสตาร์ทมอเตอร์ หรือว่าชุด control มอเตอร์นั่นเองนะครับ เราก็แยกออกมาจากตัวปั๊มตัวปั๊มเราหย่อนลงน้ำแล้วครับ ตรงนู้นปั๊มไดโว่4 นิ้ว ตัวนี้ ตัวนี้คือเรารอลูกค้าพอดี สายส่งแกมันเก่าเนาะมันผุนะครับ สายส่งแกมันเก่ามันผุมันก็เลย น้ำออกมาปุ๊บมันก็แตกแตกเพราะว่าน้ำมันแรงเนาะ ลูกค้าแกก็ไปซื้อมาให้เนาะเราก็รอแกนิดนึง พอดีเป้าหมายของเราคือให้ลูกค้ามั่นใจเลยว่าใช้ได้จริงน้ำออกจริง เป้าหมายของเราคือให้ลูกค้ามั่นใจได้ แกก็เอาส่งน้ำฝั่งนู้นฝั่งนู้นเขาจะทำปรับทำนาปรังเนาะฝั่งนู้นเนาะเดี๋ยวเราจะข้ามไปดูกันเนาะ ตรงนี้เนาะ เห็นนะครับเนี่ยตอนนี้คือ นะ ไดโว่เราจุ่มน้ำเรามีจลอนมัดให้พอดีลูกค้าแกมีจลอนเนาะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อน ว่าเขาทำนาปังฝั่งนู้นเนาะ ส่งก็ประมาณส่งออกมาประมาณ50 เมตรถึง100 เมตรประมาณ100 เมตรเลยก็ได้ผมดูแล้ว แกจะสูบมาใส่ฝั่งนี้ พอดีแกขุดท่อไว้แล้ว ขุดท่อเนาะฝั่งนี้ โอ้นาปังสวยตัวนี้101นะ101ครับโอ้ไม่ใช่สารคามมหาสารคามครับอำเภอเมืองนะครับ มหาสารคามอำเภอเมืองครับเห็นนะ โอ้นาสวยครับ นี่ตรงนี้คือ ฝั่งที่น้ำจะมาน้ำจะออกมานะครับคือตอนนี้คือ รอสายจากลูกค้าอยู่นะครับผมก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้ก่อนถ่ายรีวิวให้ก่อน ตรงนี้นะครับ ก็ส่งมาก็ประมาณโอ้100 เมตรได้อยู่ครับก็ ลูกค้าก็จะ มีท่ออยู่ครับน้ำจะออกตรงนี้นะพอดีจะมี2ที่เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกคนหนึ่ง เขาส่งลงมาเนาะ ตอนนี้ก็คือแกเป็นญาติกันเนาะแก พ่อผอ.แกเป็นคนซื้อให้ญาติแกดูเนาะ แกดูแลเนี่ยครับ โอ้นาปังแถวนี้เขาทำนาปังครับสวย ข้าวสวยมากแกบอกว่าปีนี้ราคาดีด้วยก็เลย อยากให้น้ำ ตรงนี้นะครับ โอ้แถวนี้เขาทำนาปังเยอะครับฝั่งนี้ ชุดไดโว่สูบน้ำรถเข็นโซลาร์เซลล์เนี่ยส่วนมาก ที่ผมเจอนะครับเจอปัญหาว่าลูกค้าเขาชอบตรงไหนชอบตรง พอดีเขาใช้เครื่องรถคูโบต้าเราเนาะสูบน้ำแล้วมันมีปัญหาเรื่องน้ำมันเนาะค่าน้ำมันแพงครับ ทีนี้พอลูกค้าส่วนใหญ่ได้รับตัวนี้ไปแบบว่าอู้เขาชอบใจมากเขาบอกว่าช่วยลดค่าน้ำมันได้สูบบางครั้งนะครั้งละ 3-4 พันเนาะ สูบ 4-5 ครั้งอาทิตย์ละครั้ง2 ครั้งก็ ตกไปเกือบหมื่นแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมตอนนี้ผมถ่ายให้ดูก่อนเนาะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวลูกค้าซื้อสายมา ผมจะต่อคลิปให้ดูว่าดูน้ำออกเนาะคืนนี้ผมคือดูว่าเขาจะเอาน้ำมาฝั่งนี้เนาะ ก็ประมาณ100 เมตรอยู่ครับจากนู่นมานี่ก็100 เมตรอยู่สูบขึ้นสูงก็ประมาณ10 เมตรได้อยู่แต่ความชันตีให้4 เมตร เขาก็วางลอดท่อมาใต้ถนนทางลาดยางเนาะ เดี๋ยวผมจะมาต่อตอนน้ำออกให้นะครับเนาะ เราจะมาต่อตอนน้ำออกให้ดูเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อน้ำออกตอนน้ำออกให้ดูเนาะ เดี๋ยวตอนนี้รอลูกค้าไปซื้อสายอยู่ เรามาส่งเรามาติดตั้งคือ น้ำต้องออกนะ น้ำต้องออก ลูกค้าแกขอว่าเพื่อให้ติดตั้งให้หน่อยเนาะ ช่วยทำให้ดูหน่อยคือจะทำให้น้ำออกเลย เราจะไม่ทิ้งลูกค้าไปไหนจนกว่าน้ำจะออกจนกว่าลูกค้าจะเชื่อใจเรา โอเคครับเนี่ยนะสวยงามครับรถเข็นโอ้ทำเลเหมาะมากเลย นายช่างเช็คครับช่างมือหนึ่งของเราน้องชาย มาส่งของด้วยกันวันนี้ รถเข็นให้ดูรถเข็นอีกครั้งหนึ่งนะครับรถเข็นก็ เป็น รถเข็นตัวนี้โมเดล2แผงเนาะครับเนาะตัวนี้โมเดล2แผงก็จะเป็นแบบพับได้เป็นแผง2ด้านพับได้ตัวนี้ แผง555 วัตต์ สองด้าน ตัวนี้ก็ ลืมบอกไปว่าตัวนี้เป็นต่ออนุกรมนะครับ ต่ออนุกรมนะครับ อนุกรม2แผง ก็ประมาณ overcurrent อยู่ประมาณ 98 99 โวลต์เนาะ ทำงานไปจริงๆ น่าจะโหลดเหลือประมาณ 70 60 70เนี่ยครับ 70 80 โวลต์เนี่ยแหละ ตอนนี้ก็รอสายอยู่ พอดีสายมันแตกสายมันผุมันส่งน้ำไม่ได้เอาน้ำขึ้นมาปุ๊บสายแตกคือน้ำมันแรงเนาะ เดี๋ยวรอแกซื้อสายอยู่ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูตอนน้ำออกอีกนะครับเนาะว่าจะส่ง ระหว่างต้นสายกับปลายสายน้ำจะแรงขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวผมขอหยุดคลิปก่อนเดี๋ยวผมจะต่อให้ เดี๋ยวผมจะต่อให้แม่มากมัน รสชาติมันนี่โอ้ย รสชาติว่าอยู่ไปโดนแท้ว่ะกินเขาบ่
กินเขาบ่ได้กินเขา
กินเขาก็ได้เดี๋ยวผมต่อจาก ผมมีเลยสายน้ำเพิ่งจะได้เลยเนาะ
บ่มีเลย ไปในเมืองนี้อาจจะได้อยู่ ด้านหาแม่ เอาสิบ่ได้ขันนั่นเอาแค่ตัวขันก็พอแล้วเนาะ
โอ้ยพอแล้วครับ เอ้ยจะได้แต่หูจงกลม
เฮ้ย
สายมันบ่
2 ปีแล้วเนาะตั้งตากแดดตากยังไว้
ครับ
ไม่อยู่ครับ
มันบางแล้ว
อันนี้มันมีปัญหาอะไรตัว
เสร็จแล้วเราจะไปดูน้ำกันนะครับเนาะต่อคลิปให้เราด้วยครับ มานะครับตอนนี้ก็ตัวนี้เป็นสายดูดออกมาไปซื้อมาใหม่นะครับเป็น4 นิ้วนะครับเนาะ4 นิ้ว สาย PE ครับ น้ำออกเต็มท่อนะครับ ดูดมาแต่ว่ามันยาวอยู่เพราะว่ามันมีข้อต่อเนาะตรงนั้นมันเลยดูเหมือนสายพับอยู่ ตรงนี้นะครับ น้ำมันจะออกตรงนี้นิดนึงเพราะว่าแกต่อเพราะว่าท่อมันเป็นระหว่างสายกับท่อมันขนาดมันเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากันแต่ว่าท่อจะใหญ่กว่าเนาะ ตอนนี้ครับ4 นิ้วดูดขึ้นมาทีนี้เราไปดูปลายสายนะครับโอ้ตัวนี้ยาวกว่าประมาณ100 เมตรหรือว่าเลยกว่านั้นอีกนะ เดี๋ยวไปดูน้ำออกปลายสายดีกว่านะครับเนาะ ตัวรถเข็นก็ไม่มีอะไรเนาะตัวรถเข็นก็อธิบายไปแล้วนะครับเนาะในต้นคลิป ทีนี้เราไปดูดีกว่า ไปดูน้ำปลายสายเนาะ ก็ ดูดขึ้นมาก็ประมาณโอ้10 เมตรอยู่ครับ12 เมตรแล้วก็วางท่อ4 นิ้วนะครับ วางท่อ PVC 4 นิ้วไว้ข้างล่างเนาะ หลวงโครงการหลวงเขาวางให้ ตัวนู้นไปถึงนู่นนะครับถึงเถียงนานู่นนะครับอันนี้คือ100 เมตรแล้วประมาณ100 เมตรแต่ว่า ตัวนี้แต่ว่าท่อแกออกเป็น5 นิ้วเนาะ แต่วางท่อมา4 นิ้วแต่ว่าปลายสายจะเป็น5 นิ้วเนาะ ก็ข้ามลอดถนนลาดยางมาเนาะ มาแล้วครับเนี่ย มาดูเราจะไปดูน้ำออกปลายสายกันนะครับ ก็เป็นท่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อยางนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่อยางท่อผ้าเนาะท่อผ้ายางเรา เป็นท่อผ้าตัวนี้จะซึมนิดนึงเพราะว่ามันจะซึมได้เนาะแต่ว่าน้ำก็เต็มสายนะครับ ขออนุญาตนะพี่นะอันนี้น้ำเต็มสายอันนี้กดให้ดูเลยนะครับ อันนี้เราถ่ายสดๆเลยนะครับ เนี่ยคือส่งน้ำครับ อันนี้ส่งน้ำออกไปเลยนะ ตอนนี้เวลาก็ บ่าย 3 โมงครับก็รู้สึกว่าจะเย็นนิดนึงแต่ว่าก็ ยังเอาน้ำขึ้นมาได้ครับบ่าย 3 โมงนะครับตอนนี้ เวลาที่ถ่ายคลิปคือบ่าย 3 โมงทำเสร็จพอดี ตัวนี้น้ำมาเต็มท่อนะครับตัวนี้เป็นท่อผ้าเนาะมันอยากซึมด้านล่างอยู่แต่ว่ามันก็ยังส่งได้ครับตัวนี้ท่อผ้า5 นิ้วนะครับพอดี ตัวเก่าแกวาง5 นิ้วก็เลยใส่มาเลย วางมา5 นิ้วนะครับเนาะ <coughs> ตัวนี้5 นิ้วนะ ตัวนี้ก็น้ำออกมาเต็มท่อนะครับตัวนี้คือเต็มท่อเลย5 นิ้ว เราจะไปดูปลายสายกัน เห็นไหมครับนู่นครับต้นตะขบนู่นไกลๆฝั่งนู้นเลยนะครับที่มาเนี่ย อันนี้คือ5 นิ้วครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ปลายสายกัน อันนี้มานะครับตัวนี้คือ5 นิ้วตัวนี้มันจะเหมือนว่าน้ำจะเต็มท่อตรงนี้คือมันจะเป็นท่อ PVC 4 นิ้วเนาะ ตรงนี้แกต่อท่อ5 นิ้วเนาะท่อ PVC เป็นยังไงครับพ่อผอ.ถูกใจป่ะครับ โอ้เยี่ยมมากเลย โอเคนะครับเนาะขนาด5 โมงอัน4 โมงกว่าแล้วนะครับ3 โมงกว่ายังมาเต็มท่ออยู่ใกล้อยู่ ครับผม พ่อผอ.แกบอกว่าเยี่ยมเยี่ยม อันนี้มาแล้ว ตรงนี้มาเป็นท่อผ้า5 นิ้วนะครับมันเหมือนว่ามันจะแวบลงเพราะว่ามันอ่อนเนาะมันลงตรงข้างหน้าเนี่ยตรงนี้มา5 นิ้วปุ๊บมันจะมาผ่านตรง4 นิ้วตรงต่อ ตัวนี้ คือเตรียมท่อนะครับเดี๋ยวผมจะยกให้ดู ตัวนี้คือน้ำออกนะครับ อันนี้น้ำออก5 นิ้วเนาะตรงนี้คือเหมือนว่าท่อมันอ่อนนะเดี๋ยวผมจะยกให้ดู เนี่ยมันเป็นท่อผ้าเห็นไหมครับเนี่ยน้ำจะตึงเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ย คือปลายสายมันอ่อนมันเลยเหมือนว่าน้ำมันส่งไม่เต็มที่ที่จริงน้ำมันส่งเต็มที่นะครับเนี่ยตัวนี้ปลายสายมันอ่อนเห็นไหมครับน้ำมันเริ่มมาแล้วมันเป็นแรงดันมาแล้ว เห็นไหมครับเนี่ย คือปลายสายมันอ่อนเนาะนะ ทีนี้มาแล้วครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยน้ำจะมาเต็มท่อเลยเห็นไหม คือมันเป็นผ้าเนาะถ้ามันเป็นแบบท่อหรือว่า สายยางแข็งๆมันจะเหมือนว่าเต็มตัวนี้มันเหมือนว่ามันแวบมันไม่เต็มเพราะว่า มันเป็นท่อผ้าเนาะเพราะว่าตรงนั้นมันต่อมานิดนึง ตัวนี้คือน้ำออกนะครับ ตรงนี้ มหาสารคามนะครับส่งพ่อผอนะครับมหาสารคาม โอ้ที่นาแกสวยครับ อันนี้น้ำออกเนาะ ประมาณ100 เมตรอยู่ครับผมว่า100 เมตรนะครับจากนู่นมาจกฝั่งนู้นนะมา ฝั่งนี้100 เมตรนะ ตัวนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับชุดนี้นะครับชุด รถเข็นโซลาร์เซลล์2แผงนะครับตัวนี้อยู่ที่ 17,900 บาทนะครับค่าส่งคิดเป็น กิโลละ15 บาทนะครับจากระยะทางส่งมานะครับ ลูกค้าท่านใดหรือว่าพี่ๆน้องๆสนใจสอบถามให้คลิก add ไลน์มาหรือว่าโทรมาที่เบอร์โทรตรงชื่อเลยนะครับจะมีอยู่นะครับในเราจะทิ้งไว้ให้อยู่นะครับเบอร์โทร คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามนะครับ อยากรู้อยากสอบถามเกี่ยวกับปั๊มก็โทรหรือว่าสอบถามขอคำปรึกษาได้นะครับ เราพร้อมให้คำปรึกษานะครับ ชุดนี้นะครับย้ำอีกทีนะครับ 17,900 บาทนะครับ ชุด โซลาร์เซลล์รถเข็น ปั๊มไดโว่ 4 นิ้วนะครับ ขนาด 900 วัตต์นะครับ ก็ประมาณแรงครึ่งเนาะแต่ว่าน้ำก็ถือว่าโอเคครับน้ำออกโอเคมากเลยส่งไกล100 เมตร ตัวนี้คือจาก 4 นิ้วมา 5 นิ้วนะครับตัวนี้ตรงนี้มันจะเป็นท่อผ้าเนาะมันจะถ้าคนใช้ก็จะรู้ว่ามันจะแวบอย่างนี้เนาะ โอเคนะครับ ผมขอจบคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ